วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการจัดการเวลาแบบเด็กหัวกะทิแบบเด็ก top ห้องแบบเด็ก Cambridge แบบ Mister Phoops แบบกูนะเพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงยังเรียนอยู่ไม่ว่าจะอยู่มหาลัยอยู่มัธยม หรืออยู่อะไรก็ตามนะคลิปนี้ได้ประโยชน์กับพวกมึงแน่นอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับ ผมเป็นคนผู้เขียนภาษาอังกฤษผมสอบ IELTS พัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะกูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชาต่างๆ ที่ผมสะสมมาทำการสอบ สิบสี่ ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นถูกและดีไม่สู้ IELTS เท่านั้นนะจ๊ะ เพราะนั้นมาก่อนอื่นเลย ถ้ามึงรู้มึงรู้อยู่แล้วว่าเวลามันสำคัญ ถูกไหมสิ่งที่พวกมึงมีตอนนี้นะคือเวลานะจ๊ะถ้าพวกมึงยังไม่รวย พวกมึงยังไม่เก่ง สิ่งที่มึงทำได้คือมึงสามารถเอาเวลาตรงนั้นไปแลกกับความเก่งความรวยของพวกมึงได้นะเพราะนั้นก่อนอื่นเลยกูขออธิบายนิดนึงว่าเวลาเนี่ย ถ้ามึงบอกมึงอยากเป็นคนเรียนเก่ง หนึ่งเดือนจะมีสอบนะจะมีสอบใหญ่ เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือน คือ สามสิบ วันนะยกตัวอย่าง สามสิบ วัน หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมึงมี เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ในการเปลี่ยน เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยให้เปลี่ยนกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขนะมึงเปลี่ยนกลายเป็นการสอบให้ติดมหาลัยที่มึงอยากไปเช่น Cambridge นะครับเพราะนั้นเวลาสำคัญมากอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะ โอเคมาคราวนี้กูจะมาสอนวิธีการจัดการเวลาแบบสี่ step ที่พวกมึงสามารถเอาไปใช้ได้เลยวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่กูใช้ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาในการเรียนหนังสือนะไม่ว่าจะอยู่มัธยมอยู่มหาลัย หนึ่ง มึงเขียนเป้าหมายใหญ่ๆของมึงก่อน กูจะบอกให้นะเป้าหมายสำคัญมากบางคนว่าปุ้ยผู้ผายที่อะไรอีกแล้วเนี่ยนะเป้าหมายสำคัญมาก ทุกครั้งที่กูจะสอบกูจะเขียนเลยว่า วิชาเลขยกตัวอย่างวิชาเลขกูอยากจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ IELTS กูอยากจะได้แปด นะ มึงบอกว่าเอ๊ะ นะนี่สำคัญมากนะมึงบอกว่าเออ ก็ทุกทุกอันมึงก็ต้องเขียนหนึ่งร้อยอยู่แล้วไม่นะอะไรที่มึงไม่จำเป็นต้องได้หนึ่งร้อยมึงไม่ต้องได้หนึ่งร้อยยกตัวอย่างเช่นกูไปเรียน engineer ถูกไหมกูไปเรียนวิศวะ เอ ไอ ตอน Cambridge นะกูสอบเลขกู aim ให้ได้หนึ่งร้อยแต่กูสอบวิชาดนตรีวิชา ดนตรี กูเอาให้ผ่านก็พอนะเพราะวิชาดนตรีมันไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ Cambridge เพราะฉะนั้นเวลามึงตั้งเป้าหมายใหญ่ว่ามึงอยากไปไหนยกตัวอย่างเช่นมึงอยากไป Cambridge มึงต้องดูว่าเป้าหมายของมึงจริงๆแล้วคืออะไรคือมึงจะต้องสอบเลขให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอบฟิสิกส์ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดนตรีแค่ผ่าน มึงตั้งเป้าหมายของมึงเขียนออกมาเลยว่านี่คือเป้าหมายที่มึงอยากจะได้นะแล้วกูจะบอกให้พวกมึงไม่มีทางได้คะแนนเกินเป้าหมายที่มึงตั้ง ถ้ามึงบอกว่ามึงตั้งเลขหนึ่งร้อยอ่ะแน่นอนมันไม่เกินร้อยถ้ามึงตั้งเป้าหมายว่ามึงอยากจะได้คะแนนแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่าง มึงไม่มีทางได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนที่มึงกำลังจะอ่านหนังสือแล้วมึงกำลังจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาที่มึงให้ไปกำลังเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูควรจะพอแล้วนะแค่นี้แม่งเกินพอเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วมึงจะหยุดแล้วมึงจะไม่มีทางได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเวลามึงเขียนเป้าหมายคิดดีๆว่ามึงอยากได้เท่าไหร่กันแน่นะครับนี่คือเป้าหมายอันแรกคือมึงต้องเขียนก่อนว่ามึงอยากจะได้คะแนนเท่าไหร่ อันที่สองมันเกี่ยวที่อะไรกับการ manage เวลานะมึงฟัง อันที่สองมึงต้องเขียนว่าการที่มึงจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงต้องทำอะไรบ้างสำหรับกูแล้วนะ คือหนึ่งคือการทำโน้ตสองคือการตะลุยโจทย์นะการอ่านหนังสือสอบเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือการทำโน้ตกับการตะลุยโจทย์ถ้ามึงบอกว่ามึงอ่านเฉยๆมึงเอา textbook ขึ้นมาอ่านเฉยๆหรือมึงเอา lecture note ขึ้นมาดูเฉยๆมึงไม่ได้การติวสอบมันคือการเสียเวลานะมึงการเสียเวลาเหี้ยๆอ่านทำเหี้ยอะไรถ้ามึงอ่านแล้วไม่ทำโน้ตมึงอย่าอ่านทุกครั้งที่มึงอ่านหนังสือสอบมึงต้องทำโน้ตไปด้วยมึงถึงจะได้ประโยชน์นะเพราะนั้นสำหรับกูมีอยู่สองอย่างเวลากูจะเขียนปุ๊บกูเขียนอะไรกูอยากได้เลข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ากูมีเจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงนะในหนึ่งเดือนหน้ากูจะสอบเลขกูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กูต้องทำโน้ตกี่ topic กูต้องทำโน้ตให้ทุก topic ถูกไหมภายในเจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงกูต้องทำโน้ตสิบ topic ตะลุยโจทย์กูจะลุยโจทย์สามสิบสอบกูจะตะลุยโจทย์เก่าสามสิบปีสามสิบสอบกูยกตัวอย่างนะเขียนออกมาแล้วว่านี่คือสิ่งที่กูต้องทำโน้ตกูต้องทำกี่อันตะลุยโจทย์กี่สอบนะกูเช็คแป๊บนึงอ่ะว่าไมค์ยังติดไหม <laughs> อ่ะถัดมานะครับ step สองเสร็จแล้วมึงเขียนออกมาแล้วนะมึงเขียนออกมาเลยว่าปีไหนบ้างมึงทำโน้ต topic อะไรบ้างมึงมองมันภาพใหญ่เสร็จแล้วพอมึงตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วให้มึงเอาเป้าหมายของมึงมาย่อยใส่ปฏิทินของมึงมึงมีอยู่หนึ่งเดือนยกตัวอย่างมึงเอามาใส่เลยวันหนึ่งมึงจะต้องทำกี่สอบทำวันละสอบถูกไหมอ่ะไม่จริงเพราะมึงจะต้องเสียเวลาทำโน้ตสิบก่อนสิบ topic ก่อนนะเพราะนั้นถ้า basically ถ้าเป็นอย่างนี้นะกูจะต้องทำโน้ตวันถ้ากูทำโน้ตวันละหนึ่งโน้ตวันละหนึ่ง topic กูต้องเสียเวลาสิบวันนะแล้วแสดงว่ากูจะเหลือเวลาแค่ยี่สิบวันเพื่อในการทำไอ้สามสิบสอบตรงนี้มันทันไหมถ้ามันไม่ทันมึงก็ต้องเพิ่มว่าวันแรกกูต้องทำสอง topic วันที่สองกูทำอีกสอง topic เข้าใจไหมมึงจะต้อง manage ยัดไอ้พวกเหี้ยเนี่ยใส่ปฏิทินของมึงไม่ว่ามันจะเป็น goal เหี้ยอะไรก็ตามนะไม่จำเป็นต้องเป็นสอบก็ได้เป็นการแข่งไวโอลินการแข่งที่อะไรมึงซ้อมพอมึงซ้อมมึงก็ต้องเห็นว่ามึงจะต้องซ้อมอะไรแล้วยัดลงปฏิทินมึงมองจากภาพใหญ่ลงไป นะ แล้วสุดท้ายกูจะบอกให้ หลายคนทำมาถึง step สาม มึงไม่ทำมึงยัดใส่ปฏิทินเสร็จแล้วแปะปฏิทินไว้และทำตามปฏิทิน นะกูจะบอกให้นะว่าทุกอาทิตย์หรือทุกสองอาทิตย์มึงกลับมาดูว่าปฏิทินมึง make sense อยู่ไหมแล้วมึงก็กลับไปเขียนใหม่กลับไปเขียนใหม่ แต่เป้าหมายของมึงก็คือภายใน เจ็ดร้อยสิบ ชั่วโมงมึงต้องทำให้หมดตรงนี้เพราะมึงรู้อยู่แล้วว่าถ้ามึงทำหมดตรงนี้อย่างเข้าใจและอย่างตั้งใจมึงจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเพราะนั้นนี่คือการ manage เวลาที่ดีที่สุดมันไม่ใช่แบบมึงนั่งเทียนเขียนเข้ามาว่าโหกูจะอ่านหนังสือตอนนี้สองชั่วโมงสองชั่วโมงวันหนึ่งแปดชั่วโมงวันหนึ่งสิบชั่วโมง นะมันไม่มีใครสนใจหรอกว่ามึงจะอ่านหนังสือวันละสิบชั่วโมงวันละสิบสองชั่วโมง สิ่งที่สำคัญคือมึงได้คะแนนเท่าไหร่นะแล้วคะแนนมันไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับเวลาที่มึงอ่านมันขึ้นอยู่ว่ามึงทำหมดไหม ที่สิ่งที่มึงควรจะทำนะเพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่มึงควรจะทำและเอาสิ่งที่มึงควรจะทำยัดใส่ตารางเวลาและทำตามตารางเวลาแค่นั้นเอง นี่คือวิธีการจัดการเวลาที่ดีที่สุด นะถ้ามึงบอกว่ามึงไม่ทันมึงก็ต้องรีบแหละตอนนี้ รีบลุยเข้าไป โอเคไม่มีแบบโหที่จะทำงานที่ห้าทีเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมีแต่ว่ามึงไม่ทันมึงยังไม่ทันมึงยังไม่ทันและเดี๋ยวมึงก็จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอง โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mister Phoops ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผม เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น add line มาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ และเดี๋ยวจะออกคอร์ส A level ด้วยฟิสิกส์เลขแต่ติดตามกันเข้าไปนะ อย่าลืมกด subscribe กด subscribe นะเด้อคอนเทนต์ดีๆมีไม่รู้ทุกวันหรือเปล่าแต่มาบ่อยแน่ๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าไปละ bye bye